ในภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman ภาคแรก เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือในช่วงปี 1914 แต่ในภาคนี้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Patty Jenkins พาผู้ชมเดินทางข้ามเวลากว่า 70 ปี กับภาคต่อที่แฟน DC ทั่วโลกรอคอยใน Wonder Woman 1984 เหตุผลที่ภาพยนตร์เลือกดำเนินเรื่องราวในยุค 80 ก็เพราะว่าผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Patty Jenkins เธอเติบโตขึ้นมาในยุค 80 ครับ ซึ่งเธอมองว่ามันคือจุดสูงสุดของอารยธรรมตะวันตก โดยเฉพาะในด้าน pop culture ครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีในยุค 80 ที่โด่งดังแทบทุกแนว ทั้งร็อก ป๊อป รวมไปถึงฮิปฮอปก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงยุค 80 เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงเสื้อผ้าและการแต่งตัวของคนยุค 80 ก็จะเต็มไปด้วยสีสันอันฉูดฉาดและมีสไตล์ที่ชัดเจน ถึงขนาดที่ว่าแฟชั่นยุค 80 ก็ยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบันเช่นเดียวกันครับ แต่ในขณะเดียวกันในยุค 80 ก็เต็มไปด้วยด้านมืดและเหตุการณ์อันโหดร้ายเช่นเดียวกัน ทั้งการระบาดของโรคเอดส์ การเหยียดผิวที่รุนแรง และภาวะสงครามเย็นครับ ดังนั้นการมี Wonder Woman อยู่ในยุค 80 จึงเป็นสิ่งที่ Patty Jenkins สนใจมาตลอด และเลือกที่จะถ่ายทอดช่วงเวลาดังกล่าวผ่านภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman 1984 ครับ โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Wonder Woman ต้องออกปกป้องโลกอีกครั้งก็คือ 2 วายร้ายคนสำคัญอย่างชีตาและแม็กซ์เวลล์ ลอร์ด หากอ้างอิงจาก comics ดร.บาร์บาร่า แอน มิเนอร์วาเป็นนักโบราณคดีสาวจากตระกูลเก่าแก่ในย่านนอตติงแฮมเชียร์ ความหลงใหลในความเชื่อไสยศาสตร์ และพลังแห่งเทพเจ้าในโบราณคดี บวกกับนิสัยส่วนตัวที่ทั้งทะเยอทะยานและเห็นแก่ตัว ทำให้บาร์บาร่าลุ่มหลงในอำนาจ และออกตามหาชนเผ่าโบราณของแอฟริกา ซึ่งมีเทพผู้พิทักษ์ที่ครอบครองพลังชีตาอาศัยอยู่ บาร์บาร่าแอนมิเนอร์วาได้ย่างกรายเข้าสู่พิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์จนได้รับพลังแห่งเทพเจ้า และกลายเป็นชีตาในที่สุดครับ
Barbara, what did you do?
แม้รูปลักษณ์จะเป็นเพียงเสือชีตาแต่ความสามารถของเธอนั้นเหลือล้น เพราะพลังของเธอได้รับมอบมาจากพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ระดับเทพเจ้า และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพลังอันน่ากลัวของชีตาก็คือเอิร์ชคาตากาเทพเจ้าแห่งพงไพรที่คอยให้คำแนะนำและชักใยชีตาให้ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการทำให้ชีตาเป็นวายร้ายคนสำคัญของ Wonder Woman มาโดยตลอด นอกจากนี้ความเก่งกาจของชีตาก็ทรงพลังไม่แพ้เอริสเทพเจ้าแห่งสงครามวายร้ายจาก Wonder Woman ภาคแรกเลยแม้แต่น้อยครับ ดร.บาร์บาร่า แอน มิเนอร์วาหรือชีตารับบทโดยคริสเตนวิกนักแสดงสาวจากภาพยนตร์ตลกชื่อดังอย่าง Bridesmaids และ Ghostbusters เวอร์ชัน reboot นอกจากผลงานด้าน comedy แล้วคริสเตนวิกก็เคยฝากผลงานเอาไว้ในภาพยนตร์แนวอื่นอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น The Martian Downsizing และ The Secret Life of Walter Mitty ต้องมารอดูกันครับว่าชีตาจะปะทะกับ Wonder Woman ได้มันสะใจขนาดไหน
Well, now it's my turn. Get used to it.
อีกหนึ่งวายร้ายคนสำคัญของภาคนี้ก็คือแม็กซ์เวลล์ ลอร์ดนักธุรกิจสไตล์ฉลาดแกมโกงและเต็มไปด้วยความโลภแม้ว่าเขาจะไม่มีพลังพิเศษใดๆแต่แม็กซ์เวลล์ ลอร์ดคือผู้ที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองอีกทั้งยังมีมันสมองเป็นอาวุธหากอ้างอิงจาก comics เขาคือคนที่ฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยมไม่แพ้เล็กซ์ลูเทอร์เลยแม้แต่น้อยครับและที่สำคัญแม็กซ์เวลล์ ลอร์ดเกลียดซูเปอร์ฮีโร่และมองว่าเหล่ายอดมนุษย์นั้นอันตรายเกินไปครับเขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ให้ได้และในปี 1984 ซูเปอร์ฮีโร่คนเดียวของโลกก็คือ Wonder Woman เรื่องราวของ Maxwell Lord จึงเป็นการถูกเขียนขึ้นมาใหม่ในตัวอย่างภาพยนตร์ผู้ชมจะได้เห็น Maxwell Lord ข้องเกี่ยวกับหินก้อนหนึ่งที่มีชื่อว่า Dream Stone หินวิเศษที่สามารถเปลี่ยนทุกความปรารถนาให้กลายเป็นความจริงได้และความปรารถนาอันแรงกล้าของ Maxwell Lord อาจจะเป็นภัยร้ายต่อโลกจน Wonder Woman ต้องออกโรงปกป้องอีกครั้ง Maxwell Lord รับบทโดยเปโดร ปาสคาลนักแสดงชาวชิลีที่โด่งดังจาก2ซีรีส์คุณภาพอย่าง Game of Thrones และ Narcos ก่อนที่จะแจ้งเกิดและได้แสดงภาพยนตร์ชื่อดังอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Kingsman The Golden Circle The Equalizer 2 และล่าสุดกับภาพยนตร์ซีรีส์ชุด The Mandalorian โดยเปโดร ปาสคาลได้อ้างอิงการแสดงของเขามาจากตัวละครกอร์ดอน เก็กโคที่รับบทโดยไมเคิล ดักลาสในภาพยนตร์เรื่อง Wall Street ผสมรวมกับตัวละคร Lex Luthor เวอร์ชันของยีนแฮกแมนในภาพยนตร์เรื่อง Superman มาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการแสดงครับ เมื่อสองวายร้ายหลักของเรื่องโหดระดับเทพแบบนี้ Wonder Woman จึงต้องงัดอาวุธเด็ดมาเพื่อเอาชนะ ซึ่งก็คือ The Golden Eagle ชุดเกราะสีทองอันสง่างามที่ผู้ชมได้เห็นกันในตัวอย่างภาพยนตร์นั่นเองครับ โดยชุดเกราะ The Golden Eagle ปรากฏขึ้นครั้งแรกใน comics เรื่อง Kingdom Come ในปี 1996 โดยชุดเกราะนี้เป็นชุดเกราะโบราณที่ชาวอเมซอนทุกคนต้องมีเป็นของตัวเอง ซึ่งชุด The Golden Eagle เป็นอาวุธหนักสำหรับ Wonder Woman ซึ่งเธอจะใช้มันก็ต่อเมื่อต้องพบศึกที่หนักมากจริงๆเท่านั้น ดังนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าการต่อสู้ระหว่าง Wonder Woman กับ2วายร้ายอย่างชีตาและ Maxwell Lord ดุเดือดแน่นอน
My life hasn't been what you probably think it has. We all have our struggles.
Have you ever been in love?
A long, long time ago.
ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อในภาคนี้ Wonder Woman 1984 ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนมากนัก นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปริศนาที่ผู้ชมทั่วโลกเฝ้ารอคำตอบ นั่นก็คือการกลับมาของสตีฟ เทรเวอร์ คนรักของไดอาน่าที่ผู้ชมได้เห็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเขาไปแล้วในภาพยนตร์ภาคแรก Wonder Woman 1984 ยังคงได้ผู้กำกับหญิงมากความสามารถอย่าง Patty Jenkins มาสานต่อความสำเร็จจากภาคแรก รวมไปถึงนักแสดงสาวอย่าง Gal Gadot ที่กลับมารับบท Wonder Woman อีกครั้ง เตรียมพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของภาพยนตร์ลำดับที่ 9 จาก DC Extended Universe Wonder Woman 1984 17 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Filmment เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักภาพยนตร์ครับ